ที่เชิงเขาแคว้นโกศล มีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง ชื่อมาติคาม เป็นหมู่บ้านที่มีคนหนาแน่นมาก หัวหน้าหมู่บ้านเป็นชายหนุ่มใหญ่ มีชื่อเรียกเดียวกันกับชื่อหมู่บ้าน ชื่อว่ามาติกะ นอกจากบุตรภรรยาแล้ว ในครอบครัวของหัวหน้าหมู่บ้านนั้นก็มีมารดาอยู่ร่วมด้วย มารดาของหัวหน้าหมู่บ้านเป็นหญิงชราใจดี เลื่อมใสในพระศาสนา และคอยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ ด้วยคุณธรรมดังกล่าว ลูกบ้านจึงพากันเรียกท่านว่าคุณแม่มาติกะ อยู่มาวันหนึ่ง หมู่บ้านเชิงเขาแห่งนั้น ได้มีโอกาสต้อนรับพระหกสิบรูป ซึ่งพระเหล่านั้นหลังจากได้รับกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เดินทางรอนแรมผ่านที่ต่างๆ มาเพื่อต้องการแสวงหาสถานที่ ที่เป็นสัปปายะสำหรับการเจริญกรรมฐาน กระทั่งเดินมาถึงที่มาติคาม อันเป็นหมู่บ้านเชิงเขาดังกล่าว จึงได้พากันหยุดพักแวะเข้าไปบิณฑบาตในตอนเช้าตรู่ บรรยากาศยามเช้าของหมู่บ้านเชิงเขาเต็มไปด้วยความสงบ คุณแม่มาติกะเห็นพระเหล่านั้นเดินเข้าแถวผ่านบ้านแต่ละหลังไปด้วยอาการสำรวม จึงเกิดความศรัทธาปสาทะอย่างแรงกล้า อยากจะนิมนต์ท่านให้มาฉันอาหารที่บ้าน คุณแม่ใช้คนในบ้านให้ไปดักนิมนต์ดูสิว่าท่านจะขัดข้องอะไรหรือไม่ เมื่อคนที่ใช้ไปกลับมาบอกท่านว่าไม่ขัดข้อง คุณแม่ก็แสนจะดีใจเป็นที่สุด จัดการสั่งให้คนในบ้านเตรียมอาหารคาวหวานไว้ให้พร้อม พอพระมาถึงก็นิมนต์ท่านให้นั่งตามที่ที่จัดไว้ แล้วจัดอาหารถวายท่านทันที จากนั้นคุณแม่มาติกะก็ได้เรียนถามพระคุณเจ้าว่า พระคุณเจ้าจะจาริกไปที่ไหนคะ หลังจากที่พระเหล่านั้นฉันอาหารเสร็จแล้ว ก็ได้ตอบคุณแม่ว่าไปเรื่อยๆโยมแม่ ที่ไหนสะดวกสบายก็ไปที่นั่นแหละ เมื่อได้ยินพระตอบเช่นนี้ คุณแม่มาติกะก็เข้าใจได้ทันทีว่า พระท่านคงจะจาริกไปหาสถานที่สำหรับจำพรรษา จึงหมอบกราบลงแทบเท้าด้วยความยินดี พร้อมทั้งกราบเรียนว่า ท่านเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นโยมอยากจะขอนิมนต์ พระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาที่นี่กับโยม สักสามเดือนเถิดจะได้ไหมคะ ครั้นเห็นพระคุณท่านนั่งนิ่ง โดยไม่ให้คำตอบอะไร คุณแม่จึงกราบเรียนต่อไปว่า หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเชิงเขา นานทีปีหนจึงจะมีพระ ผ่านมาให้ได้เห็นกันสักครั้งหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ก็ล้วนแต่เป็นชาวป่าชาวดอย อยากจะเห็นพระ อยากจะทำบุญ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเหมือนกับคนในเมืองเขา ถ้าพระคุณเจ้าไม่รังเกียจจะเมตตาอนุเคราะห์ อยู่ที่นี่ให้โยมสักพรรษาหนึ่งก็จะเป็นพระคุณอย่างล้นเหลือ ตัวโยมเองก็จะได้ถือโอกาสบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลและรักษาอุโบสถไปด้วย คำพูดเชิงวิงวอนของคุณแม่มาติกะทำให้พระเหล่านั้นนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพระรูปที่เป็นหัวหน้าก็หันมาปรึกษากับพระรูปอื่นๆดู ความจริงที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เงียบสงบดี พระรูปหนึ่งให้ความเห็น ถ้าอยู่ที่นี่พวกเราก็คงไม่ลำบากเรื่องอาหาร เมื่อความลำบากในเรื่องนี้ไม่มี พวกเราก็คงได้โอกาสบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ พระรูปอื่นๆต่างเห็นด้วยกับความเห็นของพระรูปนั้น พระรูปที่เป็นหัวหน้าจึงตกลงใจรับคำอาราธนาของคุณแม่มาติกะ ด้วยความดีใจเหลือกำลัง คุณแม่ได้ออกปากชวนชาวบ้าน ให้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่สำหรับให้พระอยู่จำพรรษา ส่วนตัวคุณแม่เองก็ลงมือปัดกวาดเช็ดถูสถานที่ด้วยตนเองเลยทีเดียว ฝ่ายพระทั้งหกสิบรูปนั้นต่างก็มีความเป็นอยู่อย่างผาสุก ไม่ลำบากด้วยอาหารการขบฉันตลอดถึงเครื่องใช้สอยที่จำเป็น ซึ่งไม่ขัดต่อสมณะสารูป คุณแม่มาติกะก็พยายามจัดหามาให้อย่างครบถ้วน แต่ในด้านการปฏิบัติธรรมก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ทั้งนี้เนื่องมาจากยังมีความเป็นอยู่ที่คลุกคลีด้วยหมู่คณะนั่นเอง วันหนึ่ง ท่านที่เป็นหัวหน้าพระจึงนัดประชุมกับพระทุกรูป และสอบถามความคิดเห็นของกันและกันดู พระผู้มีอายุทั้งหลายรูปหนึ่งกล่าวขึ้นก่อนในที่ประชุม ผมว่าพวกเราจะมามัวเที่ยวประมาทอยู่แบบนี้เห็นจะไม่ได้แล้วนะ นั่นสิ อีกรูปหนึ่งสนับสนุน เพราะถ้าพวกเรามัวแต่ประมาทกันอยู่อย่างนี้ นรกใหญ่แปดคุ้มก็คงไม่ต่างอะไรจากเรือนนอนที่คอยรับพวกเราอยู่ ท่านพูดถูก รูปที่นั่งอยู่ใกล้ก็พูดเสริม เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นที่สุดสำหรับพวกเรา ที่จะปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป เพราะพวกเราทุกองค์ต่างก็ได้รับกรรมฐานมาจากพระพุทธเจ้า ซึ่งยังทรงพระชนอยู่ด้วยกันทั้งนั้น พระรูปที่เป็นหัวหน้านั่งฟังความคิดเห็นของเพื่อนพระด้วยกันด้วยความเคารพ จากนั้นท่านก็พูดขึ้นบ้างว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่โปรดปรานคนที่ดีแต่คุยหรือโอ้อวดหรอกนะ ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายมาเริ่มต้นกันใหม่อย่าได้ประมาทอีกต่อไปเลย เมื่อที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็นกันพอสมควรแล้ว เสียงหนึ่งจากที่ประชุมก็เสนอให้ตั้งกฎขึ้นสำหรับคณะสงฆ์ให้ประพฤติร่วมกัน ซึ่งที่ประชุมก็เห็นด้วยและช่วยกันตั้งกฎขึ้นดังนี้ หนึ่ง ต้องไม่อยู่ ไม่ยืน ไม่นั่ง ในที่เดียวกันสองรูป สอง จะมาพบกันได้แค่สองเวลา คือเวลาบำรุงพระเถระในตอนเย็นกับเวลาเที่ยวบิณฑบาตในตอนเช้า สาม เวลานอกนั้นห้ามอยู่รวมกันตั้งแต่สองรูปขึ้นไป สี่ ยกเว้นแต่ว่ามีพระรูปใดรูปหนึ่งป่วยมาเคาะระฆัง ขอความช่วยเหลือพวกเราจึงค่อยมาพบกันเพื่อพยาบาลท่าน คุณแม่มาติกะไม่ทราบเรื่องที่พระท่านตั้งกฎกันไว้เลย เย็นวันหนึ่ง คุณแม่มาติกะก็ให้คนถือน้ำปานะมีเนยใสและน้ำอ้อยไปถวายพระ แต่พอไปถึงสถานที่ที่พระท่านจำพรรษา ก็รู้สึกแปลกใจเป็นที่สุด เพราะเห็นมีแต่ความเงียบสงบ ไม่มีพระเลยแม้แต่สักรูปเดียว จึงถามคนที่มาด้วยกันว่าพระคุณเจ้าไปไหนกันหมด เมื่อได้ทราบว่าต่างรูปต่างจำพรรษาอยู่ในที่ของตน และจะมาพบกันก็ต่อเมื่อมีเสียงระฆังดังขึ้นเท่านั้น คุณแม่จึงสั่งให้คนเคาะระฆัง ฝ่ายพระเมื่อได้ยินเสียงระฆังในเวลาผิดปกติเช่นนั้น ก็คิดว่าเพื่อนพระด้วยกันคงมีใครไม่สบาย จึงพากันออกมาจากที่อยู่ คุณแม่มาติกะยิ่งให้ความรู้สึกแปลกใจยิ่งไปกว่าเดิมอีกเมื่อเห็นพระต่างรูปต่างมา พอพระท่านมานั่งประชุมกันอยู่พร้อมแล้วจึงได้เรียนถามอย่างคุ้นเคยกันว่า พระคุณเจ้าทะเลาะกันหรือเจ้าคะ เปล่าหรอกโยม พระรูปที่เป็นหัวหน้าเจริญพร ถ้าเปล่าแล้วทำไมจึงต่างองค์ต่างอยู่ ต่างองค์ต่างมาอย่างนี้ล่ะเจ้าคะ คุณแม่มาติกะยังไม่หายสงสัย พระรูปที่เป็นหัวหน้าจึงได้เจริญพรให้ทราบถึงกติกาที่ทำกันไว้ และสรุปว่าที่ต้องตั้งกติกากันไว้อย่างนี้ ก็เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติสมณธรรม ทันทีที่ได้ยินคำว่าสมณธรรม คุณแม่มาติกะก็รู้สึกสนใจเป็นพิเศษ จึงเรียนถามต่อไปว่ามันหมายถึงอะไร พระท่านก็เจริญพรว่าหมายถึงการบำเพ็ญสมณะและวิปัสสนา ฝ่ายคุณแม่ก็ขอร้องให้พระช่วยชี้แจงให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง ซึ่งพระท่านก็ไม่ขัดข้อง โดยท่านอธิบายว่า สำหรับพวกอาตมานั้นได้รับการแนะนำมาจากพระพุทธเจ้าให้ใช้วิธีการสาธยายอาการสามสิบสองแล้วเริ่มตั้งความสิ้นความเสื่อมในอัตภาพ สมณธรรมอย่างนี้เหมาะแก่พระเท่านั้นหรือ คุณแม่มาติกะเรียนถามด้วยความหวัง แล้วพวกชาวบ้านอย่างโยมจะทำบ้างได้ไหมคะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ยกเว้นใครหรอกคุณโยม พระรูปที่เป็นหัวหน้าเจริญพร คุณแม่มาติกะรู้สึกดีใจเป็นที่สุด จึงได้เอ่ยปากขอกรรมฐานจากพระท่านบ้าง ซึ่งพระท่านก็ให้โดยไม่ขัดข้อง ปรากฏว่าภายในพรรษานั้น คุณแม่มาติกะก็ได้ประสบผลสำเร็จเร็วกว่าพระทั้งหกสิบรูปนั้น กล่าวคือ คุณแม่ได้บรรลุอนาคามีผล พร้อมทั้งอภิญญาห้า อยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่นั่งอยู่ที่บ้าน เกิดความคิดขึ้นมาว่า พระคุณเจ้าเหล่านี้ได้บรรลุธรรมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หนอ จึงเข้าฌาน ทำทิพยจักษุหรือทำตาทิพย์ให้เกิดขึ้น แล้วมองดูพระเหล่านั้น ก็ทราบด้วยเจโตปริยญาณ ญาณเป็นเครื่องรู้ใจคนอื่นได้ ว่าพระคุณเจ้าเหล่านี้ยังเป็นปุถุชนอยู่เลย ยังทำไม่ได้แม้แต่ฌานและวิปัสสนา แต่ว่าท่านก็ยังมีอุปนิสัยที่จะเป็นพระอรหันต์ได้อยู่ ครั้นได้ทราบดังนั้นแล้ว ก็ค้นหาสาเหตุต่อไปว่า พระคุณเจ้าเหล่านี้ที่ไม่บรรลุพระอรหัตผล เพราะอะไร ก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นเพราะขาดอาหารที่เป็นสัปปายะ นับตั้งแต่วันนั้นมา คุณแม่มาติกะจึงสั่งให้จัดอาหารหวานคาว มากมายหลายชนิดถวายให้พระท่านได้เลือกฉันได้ตามใจชอบ เมื่อได้ฉันอาหารที่เป็นสัปปายะที่ถูกปากแล้ว จิตของพระทั้งหกสิบรูปก็คลายความวิตกกังวลไม่ฟุ้งซ่าน เข้าสมาธิได้ง่าย จากนั้นท่านก็อาศัยจิตที่เป็นสมาธินั้นเป็นบาทเลื่อนขึ้นสู่วิปัสสนา ไม่ช้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยแตกฉานในปฏิสัมภิทาสี่ ออกพรรษาแล้วท่านก็ได้อำลาคุณแม่และชาวบ้านที่หมู่บ้านเชิงเขานั้น เดินทางกลับเข้าสู่เมืองสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน พระพุทธเจ้าทรงมีปฏิสันถานกับพระเหล่านั้นเป็นพิเศษ ตรัสถามถึงสุขทุกข์ตลอดถึงความเป็นอยู่ต่างๆ พระเหล่านั้นก็กราบทูลให้ทราบทั้งหมดพร้อมทั้งพรรณนาคุณของคุณแม่มาติกะที่มีต่อพวกตน ให้พระพุทธเจ้าได้ทราบ พระรูปหนึ่งในวัดเชตวัน เมื่อได้ยินเกียรติคุณของคุณแม่มาติกะ แห่งหมู่บ้านเชิงเขานั้นแล้วก็อยากจะไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นบ้าง จึงเข้าไปกราบขอกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า แล้วทูลอำลาเพื่อจะไป พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตแต่โดยดี เมื่อท่านไปถึงหมู่บ้านมาติคามนั้นแล้ว ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากชาวบ้านและคุณแม่มาติกะ และตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น ก็ได้รับความสะดวกสบายทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะคิดต้องการอะไร คุณแม่มาติกะก็จัดมาถวายให้สมความปรารถนา ซึ่งแม้จะได้รับความสะดวกสบายอย่างนั้น บางครั้งท่านก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า คุณโยมจะรู้ใจเราจริงหรือเปล่าหนอ เพื่อให้เกิดความแน่ใจ วันหนึ่ง ท่านจึงได้เจริญพร ถามคุณแม่มาติกะออกไปตรงๆว่า คุณโยมรู้ใจคนอื่นหรือ ถามทำไมเจ้าคะ คุณแม่มาติกะย้อนถาม ที่ถามก็เพราะเห็นคุณโยมทำอะไรทุกอย่างตามที่อาตมาคิดไว้ คุณแม่มาติกะพยายามบ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถามนั้น ในที่สุดจึงเรียนท่านว่า พระที่รู้ใจคนอื่นก็มีอยู่มากนี่เจ้าคะ อาตมาไม่ได้ถามถึงคนอื่น พระยืนการ ต้องการถามแต่เรื่องของคุณโยมเท่านั้น คุณแม่มาติกะเห็นว่าคงเป็นการยากที่จะหลีกเลี่ยงคำถามของพระ จึงตอบเป็นในให้รู้ว่าคนที่รู้ใจคนอื่นไม่ว่าใคร เขาก็มักทำกันอย่างนี้แหละเจ้าค่ะ พระเริ่มรู้สึกไม่สบายใจที่ได้ยินคำตอบเช่นนั้น เพราะคิดว่า ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดดีบ้าง คิดไม่ดีบ้าง เราเองก็ยังเป็นปุถุชน ถ้าคิดดีก็ดีไป แต่ถ้าคิดไม่ดี คุณโยมก็จะรู้ อย่ากระนั้นเลย เราควรจะไปจากที่นี่เสียดีกว่า ครั้นคิดอย่างนี้แล้ว ก็เอ่ยปากลาคุณแม่มาติกะทันที มิใยที่คุณแม่จะทัดทานให้ท่านอยู่ต่อไปอีก ท่านก็ไม่ยอม ในที่สุดก็ต้องยอมให้ท่านจากหมู่บ้านเชิงเขานั้นไป พระรูปนั้นครั้นออกจากหมู่บ้านแล้ว ก็ตรงกลับไปที่วัดเชตวันทันที เพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกราบทูลถึงสาเหตุที่ไม่สามารถอยู่ที่หมู่บ้านนั้นต่อไปได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นด้วย และตรัสแนะนำให้ท่านกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้ง ทีแรกท่านก็แสดงท่าทีอิดเอียน พระพุทธเจ้าจึงตรัสชี้แนะว่า กลับไปคราวนี้เธอไม่ต้องทำอะไรมากหรอก นอกจากรักษาสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ให้ได้ รักษาอะไรพระเจ้าค่ะ พระทูลถามด้วยความสนใจ รักษาจิต พระพุทธเจ้าตรัสตอบ แล้วพระองค์ก็ได้ให้เหตุผลว่า จิตเป็นนามธรรม เกิดดับเร็ว ข่มไว้ยาก เพราะมันมักจะตกไปสู่ที่ต่ำเสมอ ถ้าข่มจิตไว้ได้ก็เป็นการดี เพราะจิตที่ข่มที่ฝึกไว้ดีแล้ว มีแต่จะนำสุขมาให้ เมื่อได้ยินพระพุทธเจ้าดำรัสชี้แนะอย่างนั้นแล้ว พระรูปนั้นก็เกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ จึงทูลลาพระพุทธเจ้า เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเชิงเขานั้นอีกครั้ง ความเป็นไปของพระนับตั้งแต่เดินออกจากหมู่บ้าน กลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จนกระทั่งกลับมาถึงหมู่บ้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง หาได้รอดพ้นจากการล่วงรู้โดยทิพยจักษุของคุณแม่มาติกะไปได้ไม่ และเมื่อตรวจดูสิ่งที่เป็นสัปปายะเกื้อหนุนต่อการปฏิบัติธรรม ก็ทราบว่าท่านต้องการอาหาร จึงได้สั่งจัดเตรียมอาหารที่เป็นสัปปายะไว้ถวาย โดยอาศัยการเอาใจใส่ของคุณแม่มาติกะ ประกอบด้วยความตั้งใจจริงของพระเอง จึงทำให้ท่านบรรลุมรรคผลได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ครั้นบรรลุมรรคผลแล้ว ท่านก็หวนคิดถึงคุณของคุณแม่มาติกะ พร้อมทั้งถามตนเองว่า คุณโยมมีอุปการะคุณแก่เรา เฉพาะในชาตินี้เท่านั้น หรือว่าในชาติก่อนๆ ก็เคยมีอุปการะคุณมาแล้ว เมื่อใคร่ครวญอยู่ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็ระลึกได้ว่า เก้าสิบเก้า ชาติที่ผ่านมานั้น ท่านกับคุณโยม เคยเป็นสามีภรรยากันมา แต่ปรากฏว่าคุณโยมนอกใจ แล้วสั่งคนให้ฆ่าท่านเสีย เมื่อระลึกได้อย่างนี้ ท่านก็คิดปรงว่ากรรมหนักคุณโยมทำไว้แล้ว ฝ่ายคุณแม่มาติกะก็นั่งใคร่ครวญอยู่ที่บ้านนั่นเองว่า พระคุณเจ้าสำเร็จกิจบรรลุแล้วหรือยังหนอ ก็ทราบด้วยเจโตปริยญาณว่าท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ทราบความคิดของท่านโดยตลอดจึงคิดว่ามีสักชาติหนึ่งไหมที่เราเคยทำอุปการะคุณแก่ท่านนอกจากชาตินี้ก็เห็นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณว่าในชาติที่หนึ่งร้อยเราเคยช่วยชีวิตท่านไว้ ครั้นเห็นอย่างนี้แล้วจึงส่งกระแสจิตไปเตือนพระให้ระลึกถึงชาติที่หนึ่งร้อย พระได้ยินเสียงเตือนด้วยทิพยโสตหูทิพย์ ก็ระลึกตามที่คุณแม่มาติกะมาเตือน ก็เห็นอย่างที่คุณแม่มาติกะเห็นท่านจึงสรุปความคิดว่าในชาติที่แล้วมาคุณโยมก็เคยมีอุปการะคุณแก่เราเหมือนกัน เมื่อสรุปความคิดอย่างนั้นแล้วท่านก็ได้กล่าวปัญหาในมรรคสี่ผลสี่แก่คุณแม่มาติกะและปรินิพพานในที่นั้นเอง